สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Attitude DEE วันนี้มีความคิดเห็นของชาวต่างชาติ กรุงเทพมหานคร เป็นเมืองที่เหมาะกับการทำงานและพักผ่อนมากที่สุดในโลก ประจำปี 2021 จากการจัดอันดับ 150 เมืองที่เป็นเมืองชั้นนำของโลก ซึ่งปีนี้ประเทศไทยมี 3 เมืองที่ติดอันดับท็อป 10 กรุงเทพได้อันดับ 1 ส่วนภูเก็ตและเชียงใหม่ได้อันดับ 10 ร่วม จากเว็บไซต์ Holidu ก็มีชาวต่างชาติได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง มาเริ่มคอมเมนต์แรกกันเลยครับ จากที่ฉันเคยไปกรุงเทพเหมาะกับการพักผ่อน เพราะค่าครองชีพเมื่อเทียบกับรายได้ของชาวยุโรปแล้ว ถือว่าอยู่ในระดับต่ำ แต่ไม่เหมาะกับการอยู่อาศัยของคนไทย เพราะรายได้กับค่าครองชีพของคนไทยเกือบจะเท่ากัน คอมเมนต์ต่อไปครับ ประเทศไทยเป็นประเทศที่ดีนะ อาหารดี บริการดี ผู้คนก็อัธยาศัยดี ฉันเคยอยู่ทั้งกรุงเทพและเชียงใหม่ แต่ฉันชอบเชียงใหม่มากกว่า เพราะช่วงฤดูหนาว อากาศที่นั่นจะคล้ายกับญี่ปุ่น ค่าครองชีพก็ถูกกว่ากรุงเทพด้วย คอมเมนต์ต่อไปครับ บริษัทเคยส่งฉันไปทำงานที่กรุงเทพ 3 เดือน โดยได้อัตราเงินเดือนเท่ากับที่รับในอเมริกา บอกได้เลยว่าการใช้ชีวิตความเป็นอยู่ที่นั่น ค่อนข้างที่จะสะดวกสบาย ไปทำงานและช้อปปิ้งด้วย BTS ตกเย็นนั่ง drink ตามสถานบันเทิงที่มีอยู่ค่อนข้างมากมายในกรุงเทพ คอมเมนต์ต่อไปครับ กรุงเทพและภูเก็ตเหมาะกับการพักผ่อน ส่วนเชียงใหม่เหมาะกับการใช้ชีวิตหลังเกษียณ แล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้ครับ ใช่ ถ้าคุณต้องการจะใช้ชีวิตหลังเกษียณ ฉันแนะนำที่เชียงใหม่จะดีกว่า และถ้าคุณอยากไปเที่ยวพักผ่อนที่กรุงเทพและภูเก็ต ก็สามารถเดินทางด้วยสายการบินภายในประเทศได้ คอมเมนต์ต่อไปครับ ประเทศไทยเป็นอีกหนึ่งประเทศที่เหมาะสำหรับการท่องเที่ยวพักผ่อน ที่พักและอาหารราคาถูก เมื่อเทียบกับปริมาณและคุณภาพที่ได้รับ แต่ในปัจจุบันหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็ใช้กลยุทธ์เหมือนกับประเทศไทยในการดึงดูดนักท่องเที่ยว คอมเมนต์ต่อไปครับ 2 ใน 10 เมืองนี้ นิวเดลีและมุมไบของอินเดีย ฉันว่ามันไม่ค่อยจะเหมาะสมกับการอยู่อาศัย เพราะฉันรู้สึกรำคาญเสียงแตรรถยนต์มาก คอมเมนต์ต่อไปครับ ปัจจัยที่ใช้ในการประเมิน ฉันว่ามันก็สมเหตุสมผลนะ ที่กรุงเทพจะเป็นเมืองที่เหมาะสมสำหรับการพักผ่อนและทำงาน คอมเมนต์ต่อไปครับ ฉันเคยไปทำงานที่สิงคโปร์ มาเลเซียและไทยแลนด์ โดยที่บริษัทจ่ายเงินเดือนให้เท่ากันหมด ฉันว่าประเทศไทยค่าครองชีพถูกกว่า และมีสถานที่ให้พักผ่อนมากมาย ในราคาที่จ่ายสบาย ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงมีนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกหลั่งไหลมาที่ประเทศไทย คอมเมนต์ต่อไปครับ เมื่อถามคนยุโรปว่าจุดหมายปลายทางของการท่องเที่ยวพักผ่อนในเอเชีย พวกเขาส่วนใหญ่มักจะตอบว่าประเทศไทยคือจุดหมายแรก รวมทั้งครอบครัวของฉันด้วย คอมเมนต์ต่อไปครับ อะไรที่ประเทศของฉันทำไม่ได้ แต่ประเทศไทยสามารถทำได้ ฉันชอบ เพราะได้มาพักผ่อนรีแลกซ์เช่นใส่กางเกงขาสั้นในที่สาธารณะ แต่ที่อิหร่านค่อนข้างที่จะทำได้ยาก คอมเมนต์ต่อไปครับ การพัฒนาเมืองให้เหมาะแก่การพักผ่อนและอยู่อาศัย ต้องขึ้นอยู่กับความพอใจของประชาชนในท้องถิ่นนั้นเป็นหลัก ฉันยอมรับว่าประเทศไทยทำได้ดีมากสำหรับผู้ที่ไปเยี่ยมเยือน แต่ไม่รู้ว่าคนไทยพอใจในความเป็นอยู่ที่เขาได้รับหรือไม่ คอมเมนต์ต่อไปครับ ที่อังกฤษฉันเป็นคนชนชั้นกลาง แต่เมื่อได้มาใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทย มันทำให้ฉันเป็นคนอีกชนชั้นหนึ่งด้วยปัจจัยหลายอย่าง เช่น อัตราแลกเปลี่ยนเงินและค่าครองชีพ คอมเมนต์ต่อไปครับ ประเทศไทยเหมาะกับการพักผ่อนและอยู่อาศัยหลังเกษียณ เพราะมีเงินสำหรับจ่ายรายเดือนแค่ 1,000 ดอลลาร์ ก็สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้แล้ว แต่ถ้าอยู่ที่อเมริกา 1,000 ดอลลาร์ คุณจะอยู่ได้แค่ไม่เกิน 10 วันเท่านั้น คอมเมนต์ต่อไปครับสำหรับการทำงานที่ประเทศไทย ถ้ารายได้ของคุณเท่ากับที่ยุโรป คุณจะมีชีวิตที่ดีมาก เพราะด้วยค่าครองชีพที่ต่ำกว่า คอมเมนต์ต่อไปครับ กรุงลิสบอนของโปรตุเกสก็เป็นทางเลือกที่ดีนะสำหรับคนยุโรปที่ไม่อยากเดินทางไกลข้ามทวีป คอมเมนต์ต่อไปครับ คุณปู่ของฉันท่านเกษียณ แล้วไปใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศไทย ก็เห็นท่านสุขสบายดีนะ อัตราแลกเปลี่ยนและค่าครองชีพต่ำกว่าที่สวิตเซอร์แลนด์มาก คอมเมนต์ต่อไปครับ เมื่อไหร่ไทยแลนด์จะเปิดประเทศ ฉันคิดถึงแสงแดดอุ่นๆ และการนั่ง drink ที่บาร์เบียร์ในยามค่ำคืนของเมืองพัทยาแล้ว คอมเมนต์ต่อไปครับ ไม่ว่าคุณจะไปอยู่ที่ประเทศไหนก็ตาม คุณต้องมีรายได้ที่เหมาะสมกับรายจ่าย มันถึงจะทำให้คุณมีความสุขสบาย คอมเมนต์ต่อไปครับ ผมคิดว่าทุกเมืองใน 10 อันดับแรกนี้ มีคุณค่าและอัตลักษณ์ที่เป็นแบบฉบับของตัวเอง ขึ้นอยู่กับว่าในช่วงเวลานั้น นโยบายและการบริหารงานของผู้นำจะกำหนดไปในทิศทางไหนมากกว่า แล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้ครับ ใช่ คุณพูดได้ถูกต้องแล้ว ความเป็นอัตลักษณ์และวัฒนธรรมของเมือง มันก็ยังคงอยู่ไม่เปลี่ยนแปลง แต่ที่เปลี่ยนแปลงคือนโยบายของผู้บริหาร คอมเมนต์ต่อไปครับ ญาติของฉันทำธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวที่ภูเก็ต เล่าให้ฟังว่าประเทศไทยติดอันดับต้นๆมาโดยตลอดในเรื่องของการท่องเที่ยวพักผ่อน แต่ช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานี้ มันดูจะ drop ลงไป เพราะปัญหาจากเรื่องการเมืองภายใน และปัญหาการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัส คอมเมนต์ต่อไปครับ ประเทศไทยมีปัจจัยหลายอย่างที่เอื้อต่อการท่องเที่ยวและพักผ่อน ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ค่าครองชีพ อัธยาศัยของผู้คน และสิ่งอำนวยความสะดวก คอมเมนต์ต่อไปครับ ฉันเคยไปทั้ง 3 เมือง ฉันมีความรู้สึกว่าทั้ง 3 เมืองนี้มีความแตกต่างกันมาก เชียงใหม่ค่าครองชีพถูก เป็นเมืองที่สงบเงียบ กรุงเทพเป็นเมืองหลวง ค่อนข้างที่จะวุ่นวายแต่ก็ทันสมัย ส่วนภูเก็ต ทะเลสวย แต่ค่าครองชีพสูงมาก มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าคุณต้องจ่ายเงินเพื่อการท่องเที่ยวและพักผ่อน ฉันว่าประเทศไทยตอบโจทย์มากที่สุด ในเรื่องของความคุ้มค่าของเงินที่จ่ายไป นี่เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวต่างชาติ ในความคิดเห็นทั้งหมด ไม่สามารถเหมารวมว่าความคิดเห็นทั้งหมดเป็นอย่างที่ได้ฟัง และผู้ชมท่านใดอยากจะแสดงความคิดเห็น เชิญแสดงความคิดเห็นของท่านใต้คลิปนี้เลยครับ